แล้วครับ
ความตัดสินใจได้ในระดับหนึ่ง
ก็ อยากจะคุยเรื่องราวชีวิตของคุณนิดนึงว่าคือเรื่องราวที่แน่นอนความรักที่ผ่านมาเจอเรื่องหนักพอสมควรครับแล้วก็สุดท้ายรักษาใจตัวเองได้เพราะว่าจากเพื่อนบ้านแล้วก็ได้แม่ปรึกษาที่ดีแต่ที่ซื้อตัวเอง ไม่เป็นไม่ได้ความรัก
ตอนเด็กๆเคยแบบแค่คุยกับเพื่อนส่งแชทส่งข้อความหาเพื่อนเนี่ยค่ะแล้วแม่เห็น
บ้านนาบ้านนาตรงหน้า เราเอ้ยหน้าโนมะ
แล้วเขาก็เหมือนบ่นแบบบ่นหูชาเลยหนูก็เลยเหมือนกลัวตั้งแต่ตอนตอนประมาณป
จ้าจ้า
หก กลัวมาตลอดหลังจากนั้นก็เลยไม่กล้าที่จะปรึกษาหรือว่าพูดคุยเรื่องความรักกับเขาเลยเพราะกลัวว่าจะเป็นเหมือนกับเหตุการณ์ตอนประถม
บันทึกเสียงบันทึก
ก็เลยจัดการเองมาตลอดมีความรักแล้วก็เลิกแล้วก็จัดการใจตัวเองหรือปรึกษาเพื่อนอะไรทำนองนี้ความรัก
ค่ะ
ครับ
มันวิ่งออกจากเส้นนี้
เส้นนี้ไป
แล้วเขาสั่งของแล้วก็มาเหยียบของให้เขา
ครับแล้วเขาไปหยิบไอ้ตังตรงไหนครับของตัง
เขากระชากกระเป๋าเนี่ยจ้ะ
แล้วทำไมมันถึงเอาไปไม่ได้เพราะอะไร
อ๋อกระป๋องนี้มันมันมีน็อตอยู่
อ๋อขันน็อตติดไว้อ๋อถึงว่า
เมื่อคืนเวลากี่โมงครับ
เมื่อคืนเขาเข้ามาซื้อของเขาสั่งเบียร์สามขวด แล้วก็เขาสั่งของเสร็จแล้วหนูก็ขึ้นไปหยิบให้เขา แล้วเขาก็มันกระชากแล้วก็มันก็วิ่งเลยแล้วเพื่อนมันก็รออยู่ตรงข้างหน้านี้จ้ะ
รู้ อ๋อไม่ได้มาคนเดียว
มาสองคน
อ๋อมา
แต่ลงมาคนเดียว
มันเป็นคนรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
เพราะว่าเด็กบ้านไร่อ่ะ ก็ไม่รู้มันก็ไม่เคยมาซื้อของ
มาซื้ออะไร
สั่งเบียร์
สั่งเบียร์
สั่งเบียร์ให้สามขวดแล้วหนูก็ลุกไปหยิบให้เขา
อืม
อืม
แล้วทีนี้มันก็กระชากเลย กระชากแล้วก็วิ่งแต่มันกระชากไปไม่ได้
อืม ทำไมถึงถึงกระชากไปไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่ากระป๋องมันมีน็อตอยู่ใต้ชั้นล่าง
อ๋อติดติดน็อตไว้
ติดน็อตไว้มันดึงไม่ได้
อืม แล้วได้ไปแจ้งความยังครับ
ยังค่ะก็มันไม่ได้อะไรไปก็เลยพี่เขาไม่ได้ไปแจ้ง
อ๋อ เรามาหยิบตู้เออเบียร์ตรงนี้ที่ตู้นี้ฮะ
ค่ะหยิบนี้เลย
อืม
แค่หยิบหยิบ ก็ไม่รู้ ยังไม่ได้